จดหมายสร้างสุขมีนาคมพบกับปิดเทอมไม่ปิดใจชวนกันไปปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันว่าง
ปิดเทอมไม่มีเบื่อ ปิดเทอมไม่มีเหงา
เพราะมีปิดเทอมสร้างสรรค์
กิจกรรมซัมเมอร์
สื่อสารสุขจากผู้จัดการสสสชวนเพื่อนสร้างสุขค้นหาความสุขร่วมกันกับคนรอบข้าง ที่ปีนี้ ยู เอ็น มีคอนเซปต์ว่า Happier Together สุขกว่าเมื่อเราสุขร่วมกัน แต่ความสุขที่เหนือขึ้นไปคือสุขภาวะทางปัญญา ปิดเทอมทั้งทีไม่มีเหงาเพราะสสสชวนมาปั้น soft skill ติดปีกให้เด็กๆกับปิดเทอมสร้างสรรค์กิจกรรมฉ่ำเวอร์ปี หกเจ็ด ที่ขยายกิจกรรมแล้วกว่า สามสิบ จังหวัด ห้าร้อย กิจกรรม ทั้งกีฬาศิลปะใช้ความคิดสร้างสรรค์เล่นสนุกเพื่อการเรียนรู้คลิกเลยที่ happy school break dot com และภาคีปิดเทอมสร้างสรรค์ที่จะมาร่วมสร้างสุขปีนี้คือพี่เซียนสืบสาย นักกิจกรรมจากโครงการคลองเตยดีจัง เคยได้ยินกันไหมว่าเลี้ยงเด็กหนึ่งคนต้องใช้คนทั้งหมู่บ้าน ติดตามการทำงานด้านเด็กและเยาวชนที่จะมาร่วมสร้างพื้นที่เปลี่ยนโลกกับคนสร้างสุข สาวๆ คนไหนอยากเดินตามจักรวาลมาฟังทางนี้ ความลับนางฟ้ากับแอนนาเสือ สาม เคล็ดลับที่จักรวาลยังต้องมอบมง หนึ่ง ออกกำลังกาย สอง ทานอาหารสุขภาพลดปรุงลดโซเดียมลดอาหารแปรรูป สาม พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อตื่นมาใช้ชีวิตไม่ใช่เดินไปเข้าโรงพยาบาล อัปเดตกับสุขสร้างได้รู้ไหมปัจจุบันมีการเสพยาเสพติดถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านคนและ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเรือนจำเป็นนักโทษยาเสพติด สสสชวนสู้ภัยยาเสพติดสร้างชุมชนเป็นฐานที่ขับเคลื่อนมากว่า สิบ ปี เกิดพื้นที่ปลอดภัยปัญหายาเสพติด ยี่สิบห้า แห่งจาก สี่สิบแปด จังหวัด และทำงานชุมชนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชุมชน สุขไร้ควันพบวิจัยสำคัญจากเกาหลีใต้ พบคนเลิกสูบได้ก่อนอายุ ห้าสิบ ปี ลดเสี่ยงมะเร็งได้ถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเลิกสูบเร็วยิ่งฟื้นฟูได้มากขึ้น สายด่วนเลิกบุหรี่โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ รัฐบาลสกอตแลนด์เปิดศึกกับธุรกิจน้ำเมาเล็งขึ้นราคาขั้นต่ำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เกิดนักดื่มลดลง แถมด้วยวิธีเช็คความสมดุลของลูกด้วยกราฟแบบนี้เลย แล้วพบกันใหม่กับจดหมายสร้างสุข